น่าจังโทรหาทนายเดชาแล้วคนบอกว่าทนายเดชาเป็นคนเกลี้ยกล่อมบอกว่าคุณลีน่าคุณอย่าฟ้องคุณอย่าอะไรเลยคุณรู้จักหนุ่มกรรชัยน้อยเกินไปนู่นนี่นั่นอ่ะสรุปเลยฮะเพราะพี่หนุ่มก็ยืนยันวันนี้ในรายการพูดตรงๆเลยคือยังไงก็ฟ้องแม้ว่าคุณลีน่าจะขอโทษกรณีที่เกิดขึ้นนี้พี่เดชามองยังไงบ้างกรณีแม่ลีน่ากับพี่หนุ่มกรรชัย
ค่ะ
คือคือกรรชัยเนี่ยก็เป็นเพื่อนผมลีน่าก็เป็นเพื่อนผมนะฮะ
ค่ะ
โอ้เพื่อนพี่เดชาทุกคนเลยฮะ
นะกรรชัยก็โทรมาก็บอกเนี่ยไอ้ลีน่าจังเนี่ยไปด่าเขาเสียหายด่าครอบครัวด่าลูกด่าอะไรเขา
อืม ค่ะ
ผมก็เลยไปไลฟ์สดเตือนไป
อืม
พอเช้ากันมาก็โทรหาผมเจ็ดโมงเช้าคุยกันเกือบยี่สิบนาที
อืม
ผมก็บอกเราจะไปด่าเขาทำไมนะต่างคนต่างอยู่อะไรต่างๆเนี่ยไปว่าเขาเสียหายหาว่ารับเงินล้านเนี่ยมันไม่จริงนะ
อืม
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 เขาไม่ได้รับเงินจากตั๊กตั๊กเอาเงินไปให้ช่องสามคนละคนเงินก็แค่สองแสนแล้วคุณไปใส่ลงใส่ร้ายเขาทำไม
อืม อืม อืม
อืม
ผมก็นั่งอบรมตั้งแต่เช้าเลยเกือบยี่สิบนาทีแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็บอกสงบปากสงบคำซะ นะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็ฟ้องร้องเอาแล้วก็ติดคุกติดตารางตึกร้อยเก้าสิบล้านก็ต้องเอาไปขายอีก
อืม
ค่ะ
อืม
เขาก็รับปากว่าจะไปขอโทษอะไรที่ไอ้โรงพักพญาไทอ่ะแต่
ค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าไปไปแจ้งความอีกผมก็บอกผมไม่ช่วยแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยให้ติดคุกไปผ่าน
อ้าว
อืม
รายการเนี้ย
อื
โอ้ ไปแจ้งความอีก
ม
จะไม่ช่วยเจรจาให้ไล่ติดคุกไปถ้าเขาฟังอยู่นะ
เหรอฮะ โอ้โห
เพราะว่าพี่หนุ่มเองก็บอกว่าคำขอโทษของคุณลีน่ารับไว้แต่ยังไงก็ต้องดำเนินคดีถูกไหมฮะพี่เดชาแล้วความผิด
ใช่
ยังไงบ้างฮะที่พี่หนุ่มฟ้องเนี่ยกับแม่ลีน่า
ก็ก็ ก็ก็โทษจำคุกสองปีอ่ะหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแล้วผมก็คุยกับกรรชัยแล้วเนี่ย
อ่า
ผมก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขายอมขอโทษเองเนี่ยเองก็ จบจบไปนะเขาก็รับปากกับผมนะแต่เขาบอกว่ารอดูก่อนเที่ยงเนี่ยว่าดูสันดานเป็นยังไงถ้าถ้านะถ้าดีสำนึกจริงๆเนี่ยเขาก็จะไม่เอาเรื่องเขาบอกกับผมนะเพราะผมก็ขอร้อง
แล้วดันไปซ้ำ
อืม
ครับ
แล้วดันไปซ้ำอีกรอบนึง
ก็น่าเดี๋ยวไปไปด่าไปอะไรต่ออะไรอีกแล้วผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วก็ติดคุกไปแล้วกันเอางั้นละนะ
โอ้โห โอ้โห
อ่ะเพราะว่าพี่หนุ่มยืนยันว่าจะฟ้องนะฮะ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง